ทำไงดีอะทุกคนอยู่ดีๆตุ๊กตาก็หายไปอะมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ เฮ้ยเจอแล้วนั่นไงตุ๊กตาอยู่ตรงนั้น ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะพี่ ก็ตุ๊กตาอยู่ดีๆก็บ่นว่าอยากจะเป็นมนุษย์แล้วก็อยากจะสวยที่สุดในโลกอะดิ ใช่ฉันอยากจะสวย ถ้าคุณอยากสวยเชิญทางนี้เลยครับเรามีโปรโมชั่นมากับเราสวยทั้งชาติ
ว้าวฉันไปค่ะฉันไป
ขึ้นรถเลยครับคุณผู้หญิง เราจะพาคุณไปค้นพบความงามระดับโลก
เฮ้ยนั่นมันรถ เอส ซี พี
ในที่สุดฉันก็จะได้สวยสักที แต่พี่ว่ามันแปลกๆนะ ความสวยอะไรต้องขึ้นรถ เอส ซี พี แบบนี้อะ
นั่นน่ะสิครับผมเองก็งงว่าขึ้นมาได้ยังไง
เอาล่ะครับเชิญทางด้านนี้เลยครับคุณผู้หญิงท่านใดที่อยากจะสวยตามผมมาเลยครับ ฉันค่ะฉันอยากสวย คุณใช่ไหมครับอ้าวตามมาเลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตามเขาไปนะพี่ว่ามันแปลกๆอ่ะ นั่นนะสิคะหนูก็คิดว่าแปลกเหมือนกันเฮ้ตุ๊กตาอย่าเพิ่งไป
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
พี่ว่าพี่ต้องเข้าไปดูแล้วล่ะ ตุ๊กตาจ๋าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันรู้วิธีสวยแล้ว ฉันกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยอะ ฉันขอตัวก่อนนะไว้เจอกันตอนที่ฉันสวย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเธอจะไปไหนอะไม่ต้องตามหาฉันนะ เฮ้ยตุ๊กตาจะไปไหน กลับมาก่อนกลับมาก่อน อะไรของเขาอะ อยู่ดีๆจะไปเสริมความงามที่ไหนกัน เอส ซี พี ตัวนั้นบอกอะไรกับเธอตุ๊กตาจ๋าไปไหนของเขาเนี่ยโดนหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยพี่จะทำยังไงดีจะตามหาตุ๊กตาได้ที่ไหน
ถ้าเรื่องนั้นผมรู้ครับจ่ายผมมาสิบบาทแล้วผมจะพาพี่ไป
ในที่สุดฉันก็มาถึงแล้ว ที่นี่จะทำให้ฉันสวยที่สุดในโลก ว้าวขนาดหุ่นที่ตั้งตรงนี้ยังสวยเลย คุณคะ คุณช่วยทำให้ฉันสวยได้ไหมคะ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
คุณคะกลับมาก่อน อะไรของเขาทำไมต้องกลัว
จะไม่ให้กลัวได้ยังไงถ้าเป็นตุ๊กตาสังหารนะ
แต่ฉันเลิกใจร้ายแล้วตอนนี้ฉันอยากจะสวยคุณช่วยฉันได้ไหมคะคุณผู้หญิงสุดสวย ได้สิจ๊ะฉันจะทำให้เธอสวยที่สุดในโลกเลยเอาล่ะเริ่มจากการแต่งหน้า อุ๊ยตายแล้วหน้านี้ดูโฉดไปนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันขอแต่งใหม่อีกนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะ เอาเป็นโทนหวานๆแล้วกันนะ เอาเป็นโทนสีฟ้าๆดีไหมจ๊ะ เธอชอบสีอะไรล่ะ สีฟ้าฉันก็ว่าสวยนะ อืมแต่สีชมพูก็ดูเหมาะนะจ๊ะ
ฉันชอบอันนี้ค่ะ ว้าวสุดยอดสวยตาแตกเลยนะคะเนี่ย
เอาล่ะ เพื่อบุคลิกภาพที่ดีนะจ๊ะ เราจะต้องใส่ส้นสูงแบบนี้ เดี๋ยวฉันเลือกให้เลยแล้วกันนะ เป็นไงจ๊ะ สูงพอไหม ดูสิ ไหนลองเดินสิจ๊ะ เดินนะจ๊ะเดิน เดินให้มันสวยๆหน่อยสิจ๊ะ ไปหัดเดินมาทางนู้นใหม่เลย
อ่าเดินแบบนี้เหรอคะ ว้าวผมของคุณสวยจังอยากมีผมแบบนี้ อยากมีแบบนี้อุ้ยคุณคนนี้แต่งตัวสวยมากๆเลยค่ะ สวยเหมือนนางแบบเลย
เอาละจ้ะนั่งลงเดี๋ยวแม่จะจัดการแต่งให้สวยเลิศมีเอกลักษณ์ที่สุดในโลกเลยนะจ๊ะ เป็นไงโทนนี้ perfect ไหม Oh my god ฉันชอบหน้าโทนนี้มากๆเลยค่ะ ทนไม่ไหวถึงกับตัวเต้นเลย โอเค โพสอีกท่าหนึ่งสิจ๊ะ เฮ้ยเหนื่อยชะมัด ยังไม่เจอตุ๊กตาเลยเนี่ย ตุ๊กตาอยู่ไหนกันนะ คุณพอจะรู้ไหมคะ
พี่คะ หนูเห็นค่ะตุ๊กตาอยู่ทางนู้น พี่คะรอหนูก่อน
ตุ๊กตาอยู่ทางนู้นเหรอ ลำดับต่อไปขอเชิญพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง นางสาวตุ๊กตา
นี่ใครก็ได้บอกฉันที ว่าคนนั้นเขาเต้นเพลงอะไรน่ะ ฉันไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย แต่ดูเหมือนเขากำลังขยับร่างกายนะ ฉันว่าก็โอเคดีนะ
ถ้าเกิดว่าใครให้ฉันชนะ ฉันจะให้เงินทั้งหมดนี้กับพวกคุณเลยค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นมันเงินของฉัน
ตุ๊กตา นั่นตุ๊กตาทำอะไรอยู่อะ
ดูเหมือนเธอกำลังจะเดินแบบแข่งขันอยู่นะคะพี่ สงสัยต้องไปแต่งตัวให้โดดเด่นกว่านี้
อยู่ตรงนั้นแหละ เธอเป็นตุ๊กตาผี เธอไม่ควรมาเล่นแบบนี้
อะไรของพวกเธอเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูว่าไปถามเขาอีกทีดีกว่า อ้าวตายแล้ว กรรมการหายไปไหนหมดคะเนี่ย ปล่อยให้ฉันโพสอยู่ได้
พี่ว่าตุ๊กตาน่าจะอยู่ข้างบนนะคะทุกคน เห็นตุ๊กตาบ้างหรือเปล่า ผมเห็นอยู่ทางด้านนู้นครับ เชิญตามมาเลย ไหนอะ นั่นไงครับ
เออตากล้องคะ ช่วยสนใจฉันแล้วก็ไปถ่ายภาพฉันก่อนได้ไหมคะ ทุกคน ฮัลโหล ได้ยินฉันไหมคะ ทุกคน
เออผมขอจัดไฟก่อนนะครับ โอ้ นั่นไงนางแบบมาแล้ว
ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายฉันค่ะ ถ่ายฉัน
เออขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตุ๊กตากำลังมาแรงครับช่วยหลบทางหน่อย
อะไรคะเนี่ยไม่มีความยุติธรรม
เออคุณตุ๊กตาครับเมื่อกี้นี้มีเพื่อนมาหาคุณนะครับใช่เพื่อนคุณหรือเปล่าครับ
ฉันไม่มีเพื่อนที่ตัวเล็กแบบนั้นหรอกค่ะ ฉันมีแต่เพื่อนสวยๆ ถ้าอยากเป็นเพื่อนกับฉันก็ต้องสวยกว่าฉันนะคะ
โอ้โหพูดแล้วขึ้นเลยทุกคนทุกคนมาช่วยพี่ทีแต่งให้พี่สวยกว่าตุ๊กตาเลยนะ ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะแต่งให้พี่สวยเลิศเชิดหยิ่งมากกว่าตุ๊กตาอีกนะคะเตรียมตัวให้ดีนะคะพี่หลับตาค่ะหลับตา
เอาแบบให้สวยฉ่ำวาวเลยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ และนี่ก็คือโฉมใหม่ของพี่ซี MidoriKawa caster โอ้โหสวยตาแตกสวยสว่างส่องประกายออร่ามากๆเลยค่ะหนูนี่ดูหมดเลยนะเนี่ย
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็สวยเสด็จเผ็ดร้อนแล้วเราจะมาดูกันว่าตุ๊กตาจะทำยังไง อุ้ยเริ่มมองมาแล้ว
อะไรกันเนี่ย
วายวายวายเป็นไงล่ะเห็นปะสวยก็เธอแล้วสรุปเราเป็นเพื่อนกันได้หรือยัง เอาเฮ้ยตุ๊กตาจะไปไหนกลับมาก่อน
ทำไม ทำไมฉันถึงสวยได้แค่นี้ ฉันอยากจะสวยมากกว่านี้ เธอน่ะ มาแต่งหน้าให้ฉันทีสิ บอกให้มาแต่งหน้าให้ฉันไง
ขอขอบคุณนะคะน้องๆแฟนคลับที่มาร่วมเล่นกันในวันนี้นะคะทุกคนเรื่องราวโอลหม่านมากๆเลยถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่จ้า